ช่วง DIY by Sup'tar Kids
สวัสดีค่ะพบกับช่วง DIY by ซุปตา วันนี้เราทำอะไรกันดีคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำภูเขาไฟและภูเขาน้ำแข็งกันค่ะ
เย้ นิ้วหนูปากพี่หนูปากหนูปากพี่
น่ากลัวจังเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆจะทำภูเขาไฟกับภูเขาน้ำแข็งค่ะ ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
วันนี้นะคะเราจะมาทำ DIY ภูเขาไฟและภูเขาน้ำแข็งค่ะ
เย้
ส่วนประกอบนะคะก็ง่ายๆมากเลยค่ะ มีภูเขาจำลอง ผงวิทยาศาสตร์ แล้วก็น้ำค่ะ วิธีทำนะคะคือง่ายมากเลยค่ะ ก็คือนำผงวิทยาศาสตร์ใส่ลงไปในภูเขาจำลอง แล้วก็นำน้ำใส่เข้าไปค่ะ ทีนี้ก็จะเสร็จสิ้นเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ
เริ่มทำเลยค่ะ
ตอนการทำกันแล้วนะคะ ตอนนี้น้องๆนะคะ ก็ให้ความสนอกสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่า จะต้องทำยังไง และจะออกมาเป็นยังไง ที่สำคัญ บ้านจะบึ้มไหมคะ ดูมานะคะ น้องๆพิธีกรของเราก็คล้ายๆนักวิทยาศาสตร์น้อยเหมือนกันนะเนี่ย น่ารักจังเลยอะค่ะ สรุปว่านะคะภูเขาไฟของเราก็เป็นภูเขาไฟน้อยๆน่ารักน่ารักบ้านไม่บึ้มค่ะ
น้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบ DIY วิทยาศาสตร์แบบนี้กันไหมคะ
ชอบค่ะ
สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าจะมา DIY อะไร